ฉะนั้นตอนเป็นตอนตายตอนนี้เรามีสติหรือตอนเราไม่มีสติมันไม่มีคือมีค่าเท่ากันแหละเพราะว่า เราผ่าน เจอเหตุการณ์เจอเจอของจริงมาอาจารย์บอกไม่ใช่เรามานั่งแค่หลับตาเข้าคอร์สเจ็ดวันสิบห้าวันฉันอุเบกขาได้แล้วนะฉันไม่ทุกข์ฉันไม่อะไรแต่ออกไปปุ๊บโดนคนด่าโกรธไหมโกรธทุกคนแหละ <laughs> เห็นไหมมันต้องใช้ชีวิตจริงๆอาจารย์บอกมาดูจริงๆเลยเนี่ยเห็นเห็นความเป็นจริงแล้วให้เห็นว่าโกรธมันก็โกรธนะแต่เราเห็นแล้วว่ามันก็ดับลงเห็นไหมแล้วก็เราจะเห็นว่า ถ้าคนด่าเรา คำนี้โกรธไหมถ้าเป็นแม่เรา ขำๆ
ก็มันมันเป็นแบบว่ามีการให้ค่าของ
อ่าเนี่ยถ้าปุ๊บถ้าเราเห็นปุ๊บมีแม่ด่าเราอันนี้ปุ๊บเราก็ขำๆยิ้มๆแต่ถ้าเป็นคนที่เราเกลียดศัตรูมากเลยนะมองหน้ากันไม่ได้เลยมีรังเสียมาหิตด่าเราคำเล็กคำเดียวกันคำคำเดียวกันโกรธไหมโกรธมันมาจากคำนี้ไหม มาจากอารมณ์เห็นไหมฉะนั้นถ้าคำคำนี้ล่ะ ถ้าเพื่อนสนิทสมัยเรียนที่สนิทกันมากอาจจะเรียกกันก็ไม่โกรธแต่ถ้าเป็นศัตรูที่เราเกลียดขี้หน้าฆ่ากันตายไหม คำคำเดียวกันแต่ความรู้สึกมาจากไหน อ่าฉะนั้นอาจารย์เลยบอกว่า เสียงหูได้ยินเสียงตาเห็นรูปเราเห็นสิ่งนี้แหละในชีวิตประจำวัน คือธรรมะ ธรรมะคือไม่ใช่เราเข้าไปรู้ธรรมที่เราอุเบกขาที่เราไอ้นั่นนะ เราเห็นไอ้เนี่ยเราไม่ได้เอาความหมายนะแต่เราเห็นว่าไอ้ที่รู้สึกอารมณ์เนี่ยมันเกิดแล้วก็ดับหายไปแล้วอย่าเผลอไปเป็นเจ้าของมัน เหมือนที่อาจารย์ให้หยิกปุ๊บ มันหายไปนานแล้ว เอาอะไรได้ไหม เอาอะไรไม่ได้เนี่ยเห็นธรรมนะว่ามันเกิดดับเป็นมายา
แล้วไอ้อันที่มันเกิดขึ้นเบา
อ่ะ <laughs>
เบาหนักต่างกันสมมติว่าแม่พูดกับคนที่เราเกลียดพูดเนี่ย
เกิด ครับ ครับ
มันน้ำหนักต่างกันมันมาจากอะไรมันมาจากกรรม
จากจากกรรมเก่า
กรรมเก่า
กรรมเก่า
แล้ว มันคืออนุสัยหรือเปล่าคะ
ทั้งจะเรียกว่าอนุสัยจะเรียกอะไรก็ตามอาจารย์บอกว่าอย่าเผลอเข้าไปเป็นความหมายนั้นแต่แต่ให้เห็นว่ามันมันเกิดดับแต่ถ้าเรา เรา เห็นเนี่ยทั้งศรัทธา สุดลึกเนี่ยอารมณ์เนี่ยสภาวะมันจะเรียกว่า เอ ไอ เหมือนโยมเปิด Facebook มาเจอหน้าอาจารย์ปั๊บ ถ้าโยมเห็นตาเห็นรูปปุ๊บหน้าตาอาจารย์ถ้าเคยไม่เคยรู้จักกันเลยนะ โยมเห็นปั๊บมันจะมี ความรู้สึกไม่มีอะไรที่มันเกี่ยวข้องเลยมือโยมอ่ะจะลูดผ่านไม่มีอะไรน่าสนใจเลยมันก็จะลูดผ่านแต่ถ้าโยมเห็นตาเห็นรูปปุ๊บมันจะมีความรู้สึก ก็จะเข้าเออน่าน่าสนใจอ่านโอ้ดีดีดีเสียงชอบชอบชอบถูกใจความรู้สึกมันก็เลยผลักดันรู้สึกศรัทธาแต่ถ้าเราเห็นหน้าปั๊บรู้สึกเกลียดรู้สึกหน้าตาผิดระเบียบปั๊บมันจะมีความรู้สึกมันจะมีตัวต้านเออจะไม่เหมือนกับหลวงปู่หลวงตาที่สอนไว้ความคิดก็ผุดขึ้นมาอันนี้ใช่เราคิดไหม มันผุดขึ้นมาเองเห็นไหม
มันคือจากพลังงานสะสมทุกภพทุกชาติที่เราเวียนกายเวียนเกิดมา
อ่านั่นแหละครับ ใช่ ฉะนั้นถ้าเราเห็นไอ้สิ่งเหล่านี้ความคิดอารมณ์สภาวะในขณะมีชีวิตแล้วมันไม่ใช่เราแล้วมันเป็นมายาจนไม่มีสิ่งใดหลอกเราได้มันเกิดดับเนี่ยตอนตายจิตสุดท้ายมันไม่เอาเรื่องเลย ฉะนั้นขณะมีชีวิตถ้าเราเห็นตรงนี้มันไม่มีมันไม่มีเราเลยมันอยู่ดีมันก็ผุดขึ้นมาเห็นปุ๊บมันก็มีอารมณ์นี้อารมณ์นั้นมาเห็นไหมเป็น เอ ไอ ล้วนๆเลยถ้าเรายังโดนมันหลอก ขณะมีชีวิตตอนตายอาจารย์บอกว่าไม่เหลือแน่นอน <laughs> ไม่เหลือแน่นอนเพราะว่ามันเป็นกระแสสายน้ำที่พัดผ่าเห็นไหมฉะนั้นมีใช้ชีวิตเนี่ยเป็นตัววัดเลยว่าจะเป็นแม่เป็นครูบาอาจารย์หรือเป็นอะไรเนี่ยมัน ทั้งพระ พุทธะและมารทั้งหมดทั้งมายาทั้งความจริงเนี่ยมัน มันมันอยู่ในมิติเดียวกันแหละแต่เราลึกๆรู้แล้วว่าเนี่ย ไม่มีทั้งดอกบัวไม่มีทั้งอาจารย์แล้วมันเป็นอะไรมันไม่มีใครอยู่จริง อารมณ์ที่มันผุดขึ้นมามันเหมือนจริงที่เราต้องเกลียดที่เราต้องรักที่เราต้องเนี่ยมันคือกรรมเก่าที่ผุดขึ้นมาที่อาจารย์บอกว่าโลกใบนี้ มันแตกมาหลายกับหลายกันฉะนั้นเราเคยฆ่าเคยทำลายเคยรักบางทีคู่รักไปอยู่ยนคนที่เยอรมัน เขาก็เจอคนประเทศเขาก็ไม่ได้สนใจนะแต่พอมาเมืองไทยเจอคนนี้ปุ๊บผู้ in love กินข้าวก็นึกถึง แปรงฟันก็นึกถึงภาพมันโผล่มารู้สึกมีความสุขมากนี่มันมาเองไหมมัน in love ถ้าเห็นหน้าตาคนนี้หน้าตาผิดระเบียบโอ้โกรธโกรธโกรธทั้งวันมีไหมมันไอ้นี่เราจำไหมหรือมันมาเอง มาเองถ้าเราเห็นสิ่งเหล่านี้ทั้งดีทั้งร้ายทั้งอะไรอืมแค่นี้มีใครเป็นเจ้าของไหมเหมือนที่อาจารย์บอกเนี่ย มันจึง คำว่ามายาหรือสมมุติเราจะอยู่กับชีวิตเราจะอิสระจากอารมณ์ทั้งปวง เขาเรียกว่าสิ้นอุปทานฉะนั้นฉะนั้นมันมีอยู่นะไม่ใช่ว่าเป็นก้อนหินเป็นผักคะน้าไม่คิดไม่ปรุงแต่ง
พระอาจารย์คะแล้วอย่างสมมติว่าตอนเรานอนหลับเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็เป็นเหมือนผักคะน้าเหมือนกัน
กลางคืน คือความฝันกลางวันคือความคิด
ทีนี้ทีนี้เนื่องจากเราได้ขันธ์เนี้ยมาแล้วพอเราตื่นขึ้นมาเนี่ย มันก็รับรู้ผ่าน อายตนะทั้งหกห้าหรือหก
ครับ
ทันที
ครับ
คือถ้าเราหลับมันก็มันก็เป็นเหมือนผักแล้วพอพออันนี้เนี่ยมันก็ไปรับรู้แล้วมันก็ไปคิดว่ามันเป็นจริงแต่มันไปรับรู้ผ่านอายตนะ
เนี่ยถ้าแต่ถ้าว่าถ้าคนที่เคยมาเรียนอาจารย์เห็นขณะมีชีวิตบ่อยๆเดี๋ยวต่อไปมันจะมีสิ่งที่อาจารย์บอกความฝันมันจะน้อยหรือมันจะมันจะ มันจะไม่เอาของมันเอง มันจะรู้ทีนี้ละเกิดตอนตายจริงๆภาพเหล่านี้จะเป็นมายาแต่ถ้าเราขณะเนี้ยไม่เคยฟังอาจารย์เลยพอมาฟังปั๊บใช่ป่ะมันยังไม่เห็นอนิจจสัญญาไม่เห็นอะไรมันจะเอาเรื่องทุกเรื่องเลย ตอนฝันกลางคืนมันก็เป็นเราหมดเลยแต่ครับ
แล้วตอนพระอาจารย์สอนมันมีเป็นเรา
มันก็เป็นความฝันเป็นความคิดแต่ลึกๆมันเห็นและรู้แล้วว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เรา
แล้วเหมือนมันมันมันในความฝันมันยังมีเราไปทำนู่นทำนี่ไปคุยคนนี้มันยังมีความรู้สึกว่าเป็นเรา
นานๆจะมีมาแต่ลึกๆรู้แล้วขนาดที่อาจารย์บอกขณะที่อาจารย์สลบที่โรงพยาบาลอาจารย์เห็นเป็นภาพนู้นภาพนี้โผล่มาเป็นเยอะๆมากเลยนะถ้าธรรมดาเห็นภาพแรกมันผุดมามันต้องไปเกิดตรงนั้นแหละคือเราตุยแน่นอนแล้วแต่เนี้ยมันมาเป็นเหมือนกับมาสอนธรรมเราจนเราเห็นว่า รู้แล้วว่าสวยทันทีเลยถ้าเราถ้าเราไม่มาเห็นตรงนี้นะมันเป็นมายาที่หลอกภาพขณะหนึ่งผุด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 จนเราเห็นขณะมีชีวิตเนี่ยฉะนั้นจะตอนตายตอนฝันมันมีตัวสันตติ เราเห็นอนิจจสัญญาอนัตตสัญญาเราเห็นจน จนมันเป็นโปรแกรมที่อาจารย์บอกที่เราเคยเคยปฏิบัติมาหลายภพชาติมันก็จะเกิดขึ้น อ่าเราก็จะรู้สึกนั่นรู้สึกนี่แต่แต่เรารู้แล้วว่าสิ่งเหล่านี้ใช่เราไหม ไม่ใช่
คือถ้าเกิดเราสามารถเห็นสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เราในในปกติชีวิตประจำวันไปเรื่อยๆ
ครับ
ในขณะที่เรานอนหลับและฝันไปมันก็ไม่ควรจะมีตัวเราในเรื่องของความฝันนั้นด้วยมันคือมันไม่ควรจะรู้สึกว่าเป็นเราไปทำอะไรในฝันอย่างนั้น
อาจารย์เลยบอกว่ามันเหมือนเดิม ธาตุขันธ์เหมือนเดิมโยมกินอาหารยังอร่อยแต่ความฝันแล้วแต่คน บางคนแต่ของอาจารย์เนี่ยไม่เคยฝัน ไม่เคยฝันแต่นานๆทีมันอาจจะมีเหตุการณ์ที่อาจารย์บอกว่าปกติอาจารย์เนี่ยไม่ได้ฝันมานานมากเลยนะแต่อยู่ดีๆเหมือนภูเขาเนี่ยที่อาจารย์สร้างพระเนี่ยอยู่ดีเห็น พระมาเห็นทุกเห็น สองสามครั้งอ่ะทีนี้อาจารย์ก็ตั้งไว้ว่าผมไม่อยากจะสร้างนะเพราะว่าเราก็คิดว่าเป็นภาระทีนี้ก็บอกว่าเราตั้งข้อแม้ในใจถ้าถ้าสร้างตรงนี้ปุ๊บขอห้าข้อ ถ้าเกิดขึ้นภายในสองอาทิตย์สิบห้าวันเราถึงจะสร้างถือว่าตรงนี้จะต้องต้องทำทีนี้อาจารย์ก็บอกว่าหนึ่งอาจารย์เกิดวันที่ยี่สิบสาม เดี๋ยวซื้อเลขท้ายว่ามันถูกไหมอันดับสองคนที่ปั้นพระ ต้องติดต่อมาในสิบห้าวันอันดับสามคนที่มาร่วมสร้าง ถวายปัจจัยจะต้องมาเพราะอาจารย์ไม่มีโปรแกรมเลยนะ ต้องปรากฏไปในสิบห้าวันแล้วปรากฏว่าต้องมีพระคิดว่าพระเถระยี่สิบพรรษามา มามาหาอาจารย์ ทั้งหมดนี้แล้วก็ คนที่ปั้นก็ต้องคิดแบบให้ด้วยเลยทั้งหมดห้าอย่างอยู่ดีมาถึงสิบห้าวันนี้มาหมดเลย แล้วก็พระมาจากอเมริกาสมัยที่อาจารย์บวชแรกๆนู่นน่ะปริวาสเมื่อตอนบวชใหม่ๆท่านไปอยู่อเมริกาอยู่แล้วก็พระ ไปอยู่ไต้หวันกลายเป็นพระทั้งหมดสี่ประเทศอ่ะอุตส่าห์ติดต่อมาหาอาจารย์อ๋อ อยากมาเออบอกอาจารย์อยู่ไหนแล้วเป็นยังไงนึกก็เป็นห่วงก็คือเอออยากมาเจอก็ก็นัดให้มาเนี่ยก็เลยร่วมอธิษฐานสี่ท่านทั้งหมดเลยสิบห้าวัน แต่อาจารย์เลยบอกอ่ะสร้างก็สร้าง <laughs> เพราะมันไม่ได้แบกภาระอะไรเห็นไหมอ่าถ้าถ้าอาจารย์ไปเรียอะไรไปอะไรปุ๊บมันก็ดูโอ้เราเป็นภาระเห็นไหมฉะนั้นอาจารย์เลยบอกอยู่ดีๆ สิบห้าวันก็เสร็จเลยอย่างเงี้ยโดยที่อาจารย์ไม่ไม่ต้องไปอะไรเห็นไหมฉะนั้นมีอยู่ไหมความฝันมีอยู่แต่อาจารย์ ยึดไหม ไม่ได้ยึดก็มันก็เป็นอย่างนั้นนะอ่าฉะนั้นเนี่ยมันมีอยู่
มันก็เป็นตัวทดสอบให้กับผู้ที่ปฏิบัติที่ฟังตามแนวพระอาจารย์หรือเปล่าว่าถ้าเขาปฏิบัติอย่างนี้แล้วคือในแง่ของตอนนอนเนี่ยจิตสำนึกมันก็ควรจะมันก็เหมือนกับตอนตายมันซ้อมซ้อมซ้อม
ครับ ครับ แต่แต่อาจารย์บอกว่าเนี่ยสุดท้ายทุกปฏิบัติจะแบบไหนก็ตามที่เราที่เราเจอครูพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรืออะไรก็ตามหนึ่งเราทุกข์น้อยลงไหม เอาตัววัดนะอันดับสองพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดไหมถ้าเราอาจารย์ที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยเราวนคิดว่าเราพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเรารู้จักทุกข์แล้วแล้วเราจากนิพพานก็ก็ทำไปเถอะแต่อาจารย์บอกว่าถ้าถ้าเห็นที่อาจารย์บอกเนี่ยมันมันมันไม่มีวิธีปฏิบัติแล้วมันเกิดดับมันย่นเรื่องมันไม่มีอะไรที่ค้างในใจแล้วเราเห็นสิ่งที่คิดเป็นมายาจริงเนี่ยพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดที่ ที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเกือบยี่สิบสามสิบปี อ่านะกับเห็นได้เลยขณะนี้อาจารย์เลยบอกว่าก็ก็เป็นตามนั้นไปว่าถ้าคิดว่า ว่าวิธีไหนมันพ้นทุกข์เป็นตัววัด อ่า แต่ถ้าเราคิดว่าวิธีที่ฉันทำดีดีแล้วยังไงก็ไม่มีการเกิดไม่มีการตายสลบปุ๊บจิตสุดท้ายมันไม่ไปเกิดแน่นอนถ้าเรามั่นใจตรงนั้นแล้วไม่มี ไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไปโยมก็ทำไป
คือ เราจะรู้ด้วยตัวเองว่าเราจะไม่ไปเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป
โดยด้วยตัวเอง ใช่ใช่ครับ ทีเนี้ยมาจากไหนมาจากที่เราใช้ชีวิตเราจะเห็นความคิดอารมณ์สภาวะที่อาจารย์บอกขณะหนึ่งปุ๊บที่อาจารย์ให้หยิก อะไรก็ตามโผล่มาเราเห็นเป็นสักแต่ว่าอากาศไหมแล้วมัน มันไม่ใช่ก้อนหินพักนานะมันมีอยู่นะแต่มันไม่ได้ทุกข์เหมือนเดิมแล้ว อ่าแต่ถ้าเราคิดว่า ไอ้ที่เราปฏิบัติมาเนี่ยโอ้ใช่แล้วแบบเห็นเหมือนที่อาจารย์บอกก็ก็ก็ตามไปก็ทำไปได้ตามปกติแต่ถ้าเราเห็นแล้วว่าโอ้มันไม่มีวิธีการแล้วมันแค่เห็นตรงๆเนี่ยมันไม่ต้องไปไปดูตัวรู้ไม่ต้องไปนั่งทำอะไรเยอะแยะมากมายเห็นไหมอ่าฉะนั้น มันไม่ต้องไปรู้อะไรมากมาย มันรู้แค่เกิดดับลงแล้วจะเกิดสิ่งที่ที่เราไปเห็นวงจรนี้เรื่อยๆแล้วมันจะเกิดปัญญาเกิดธรรมะผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราเห็นไหมก็จะเห็นธรรมะไม่ใช่ไปเห็นธรรมะเป็นความคิดว่าเรารู้ธรรมนู่นรู้ธรรมนี่นะแต่มันเห็นธรรม เมื่อไรเห็นธรรมมันจะไม่เอาความหมายแต่มันเห็นเป็นเกิดดับ แต่ไม่ใช่ว่าเห็นเกิดดับ จนไม่มีอะไรนะ มันอยู่ท่ามกลางที่อาจารย์เห็นเนี่ยพุทธะและมาร โดยใจเราไม่ทุกข์อ่าฉะนั้น อาจารย์เลยบอกว่า นาทีทองที่ขณะมีชีวิตเนี่ยเป็นตัววัด บางทีเรารู้ปุ๊บรู้ธรรมะ รู้เยอะแยะมากมายเลยแต่มันมันมันก็ยังทุกข์อยู่เพราะว่าเราไปเป็นความหมายแต่จริงๆอ่ะมันดับไปแล้ว <laughs>
แต่ว่าบางทีเหมือนกับเราพยายามดูไปอารมณ์บางอย่างมันเกิดขึ้นเราคือพระอาจารย์บอกว่าเราให้เห็นว่ามันไม่ใช่เรา มันเกิดอัตโนมัติเอง
คำว่า คำว่าไม่ใช่เราไม่ใช่สะกดจิตคำว่าไม่ใช่เราคิดว่าไม่ใช่เราอันนี้คือเราสะกดจิตถ้าเห็นไม่ใช่เราคือเห็นมันอยู่ดีมันก็ผุดขึ้นมาเองแล้วมันก็สลายไปเองเหมือนกับเจ็บเนี่ยปุ๊บเห็นความเจ็บไหม ไม่ใช่ว่าเข้าไป ว่าเห็นเจ็บ เพราะฉันเป็นเจ้าของเจ็บนะแต่เห็นอาการมันก็หายไปมีใครเป็นเจ้าของไหมไม่มี
คือคือคืออย่างเงี้ยมันอย่างพระอาจารย์ยกตัวอย่างอย่างเงี้ยมันก็เห็นตามไปแต่บางทีเวลาที่มันมีอารมณ์เกิดมา
ฉะนั้น
มันไหลตามไป
ครับ
อัตโนมัติคือมันมันไม่ทันใจ บางบางอันมันก็เห็นบางอันมันละเอียดละเอียดมาก
เห็นตอนไหนเห็นตอนนั้นแล้วจิตเห็นจิตมันก็จะเอ่อรู้ตอนไหนแต่จริงๆที่เราเขียนว่าเห็นทันเห็นไม่ทันเราหลงไปแล้ว เราไม่รู้เนี่ยเรารู้แล้วนะที่เรารู้ว่าหลงนี่เรารู้ ที่เราคิดว่าเราไม่ทันเนี่ยเราเห็นแล้วว่าไม่ทัน
แต่เหมือนมันไหลไปก่อนแล้วมันค่อยมาเห็น
มัน มันเห็นตอนไหนเห็นตอนนั้น แต่ทีเนี้ยถ้าเราไม่รู้เลยมันจะเข้าไปเป็นความคิดนั้นแต่ที่เรารู้ว่ามันหลงไปแล้วนี่เรารู้ไหม อ่าแล้วที่อาจารย์บอกกรรมกรรมมันผลักดันมันอยู่ขึ้นชนะเฉพาะเลเวลเช่น เรื่องที่มันผ่านมามันปล่อยวางเช่นอาจารย์บอกว่าอาจารย์โกรธไอ้คนนี้สมัยที่อาจารย์บวชใหม่ๆนะเจอ เจอคนเนี้ยเรารู้สึกโกรธทำไมเราบวชแล้วเราปฏิบัติมาเราเป็นพระทำไมเรายังโกรธเห็นไอ้คนนี้โกรธนะโกรธไปสามวัน อยู่ดีๆวันที่สี่เอ๊ะมันหายไปเลย นี่เราไปปล่อยวางไหมหรือมันหายไปเองหายไปเองเห็นไหมฉะนั้นอารมณ์มันขึ้นอยู่กับกรรมของคนนั้นที่ภาวะนั้นฉะนั้นโยมจะ อารมณ์นั้นอยู่นานอยู่มากอยู่น้อย ใช่โยมไหม ไม่ใช่เห็นไหมฉะนั้นเราเห็นตรงนี้ว่าสุดท้ายอารมณ์โกรธอารมณ์ใดๆก็ตามมันอยู่ที่กรรมที่เราเคยสะสมไว้หลายภพชาติเราแค่เห็นมันอืมเนี่ย รู้ว่าโกรธแต่เดี๋ยวรู้ลึกๆในใจว่ามันหายไปไหม หายไปแน่นอน ถ้าเราไม่หยิกถ้าเราไม่เอาสิ่งนั้นนะมันนั่งทุกข์ซะเอง มันต้องหายไปถ้าเราเห็นมันเป็นแค่เกิดดับมันก็หายไปแล้วฉะนั้นเราเห็นเป็นมายามันเป็นสมมุติมันเป็นมายาเราจะเอามันนั่งทุกข์ไหมไม่ทุกข์แต่ถ้าเราไม่เห็นมันเราก็จะนั่งอืมดังนั้นเอ๊ะอย่างนี้เอ๊ะเอาความคิดนั้นมาอันนี้ยังไม่เห็นธรรมนะเพราะมันเข้าไปเป็นความคิดถ้าเราเห็นมันแล้วเห็นมันจริงๆแค่มันผุดมามันก็ไม่เอาเรื่องแล้วเพราะโอ้แค่เนี้ยไร้สาระมันมันไม่เอาเองจิตมันก็ มันจะรู้ว่าอันเนี้ยคิดต่อไป มันวางเองเลย เห็นไหมคำว่าวางเองไม่ใช่เราไปปล่อยวางเราจะเห็นหนึ่งสองสามสี่ห้าขั้นตอนเขาเรียกอนัตตาอนัตตาคือ ทุกสิ่งทุกอย่างมันบังคับบัญชาไม่ได้ มันดี มันร้ายมันสบายใจมันไม่สบายใจเรารู้ว่าทุกสิ่งบังคับบัญชาไม่ได้เราต้องอยู่กับสิ่งที่ไม่ทุกข์สิ่งที่ทุกข์ได้ทั้งสองส่วนโดยใจ ลึกๆเราอะ เราเลือกไม่ได้ แต่เราเลือกไม่ได้เนี่ยถูกต้องแล้วเพราะมันไม่ใช่เรา แต่ถ้าเราอยากเป็นอยากจะดีอยากจะไม่ทุกข์อยากจะเจอแต่ความสว่างไสวอยู่อยู่แต่เบาสบายอยู่แต่ความดี อันนี้เราเลือกไหม อ่า มันก็ยังเป็นเรา <laughs> เห็นไหมต่างกันไหมอ่าฉะนั้น เห็นสองส่วนคือเขาทำหน้าที่ความเป็นกลางมรรคมรรคคือความเป็นกลางกลางที่ไม่มีเราบอกเป็นกลางนะ ฉะนั้นเมื่อไหร่เราเห็นกลางที่ไม่มีเราเป็นกลางจริงๆมันคือกลาง กลางที่ไม่ต้องบอกว่าฉันเดินสายกลางฉันเดินมรรคอาจารย์จึงไม่ต้องไปสอนว่ามรรค หรือสอนอะไรมากมายอาจารย์จึงสอนแค่มันเกิดแล้วดับลง เพราะต่อให้มีบารมีเราไปดูตัวรู้ดูสมาธิจะทำอะไรก็ตามมันดับไหมดับลงไปอันนี้คือเราเห็นว่าเป็นมายา แต่เราไม่เห็นเป็นมายาเราจึงต้องไปทำ สิ่งต่างๆแล้วอะไรสะสมให้มากให้มีให้เยอะ แล้วก็สู่ภพชาติต่อไป เออแล้วก็อะไรความเชื่อนี้มันก็คืออะไร ที่เราสะสมจากอดีตมาสู่ปัจจุบันปัจจุบันก็สู่อนาคตเราก็จะเชื่อในสิ่งนั้นโดยฝังแน่นใครบอกอะไร ก็ไม่เชื่อละเพราะมันคือทิฏฐิ มานะแต่เราเห็นอันนี้เป็นแค่ความคิดมันเป็นทิฏฐิมานะ มันใช่เราไหมไม่ใช่มันไม่ไม่มันก็จึงเป็นแค่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับลงเป็นสักแต่ว่าคิดสักแต่ว่าอารมณ์เห็นไหมฉะนั้นแต่ละขณะมันมันไม่มียากไม่มีง่ายแค่เห็นตามความเป็นจริง เห็นตามความเป็นจริง <laughs> ถามได้เลยครับโยม
แล้วอย่างสมมติว่าโยมเนี่ยกลัวจิ้งจกเนี่ย
ครับ
แล้วโยมก็เห็นว่าความกลัวมันเกิดขึ้น
แล้วก็
แล้วความกลัวมันหายไป
ต้องไปจับดูแต่ก่อนนะอาจารย์ที่บวชใหม่ๆอาจารย์กลัวตุ๊กแก กลัวมากเลยนะแล้วกลัวผีอาจารย์ก็ไป ภาคอีสานไปที่สุรินทร์ ปุ๊บ มีพระเขาจับตุ๊กแกได้อาจารย์ก็บอกขอสอนวิธีจับ ตอนนั้นอาจารย์บอกแค่อยู่ไกลขามันสั่นเลยนะโอ้ตุ๊กแกอยู่ไกลขามันสั่นเองนะมันกลัวมากแต่ใจเราฝืนเพราะเขาต้องสมมติตุ๊กแกมันอยู่ตรงนี้ป่ะ ถ้าจับปุ๊บมันจะดิ้นต้องตีปุ๊บแล้วค่อยรวบมันมีวิธีพอจับได้
ตีตีให้มันเจ็บก่อนเหรอคะ
ตีให้มันเจ็บมันตกใจปั๊บแล้วค่อยรวบมันจะไม่ดิ้นมันจะช็อก ทีเนี้ยเราก็โอ้ที่แท้เราเคยกลัวมาตลอดทีนี้อาจารย์ก็เอามากัดเลยนะ เขาเขาบอกว่าตุ๊กแกกัดคนตายอาจารย์บอกมากัดมันแค่เป็นรอยช้ำๆเลือดซิบซิบมันไม่กัดคนตายนะ ตัวตัวใหญ่ด้วยตัวเล็กตัวอย่างมากก็รอยช้ำๆเลือดซิบซิบปรากฏว่า ไอ้ที่เราเคยกลัวว่าผีตุ๊กแกอันนี้อันนี้ปุ๊บเรากลัวมาตลอดชีวิตเพราะเราเห็นอารมณ์ความกลัวมันงั้นๆแหละ มันไม่มีอะไรเลยเห็นไหมอ่าฉะนั้นจิ้งจกมันตัวเล็กนิดเดียวเห็นไหมมันไม่ฆ่าเรา <laughs> เนี่ย
แต่ว่ามันมันมันก็บอกไม่ถูกค่ะพระอาจารย์แล้วสมมติว่า
แต่ทีนี้ทีนี้มันคือคือสิ่งที่อาจารย์บอกมันผ่านมาหลายภพชาติทีนี้ลองฝืนจับมันหรือจะกลัวต่อไปก็ได้อาจารย์ไม่ได้ห้ามนะแต่เราเห็นไอ้สิ่งนี้มันคือคือสิ่งหนึ่งเนี่ยที่มันเหมือนความคิดเหมือนอารมณ์สิ่งหนึ่งแต่ มันไม่ได้ให้ให้มันหายนะเราไม่ได้สู้หรือกำจัดมันเราเห็นตามความเป็นจริงว่ามันมียังไงมันเป็นอย่างนั้นน่ะ มันเป็นอย่างนั้นแหละแล้วแล้วมันก็เดี๋ยวมันก็เลิกกลัวหรือกลัวสุดท้ายมันมันหมดกรรมมันก็จะเลิกกลัวไปเองเออฉะนั้น ไม่ได้ฝึกเป็นก้อนหินไม่ได้ฝึกเป็นต้นผักคะน้าผักบุ้งไม่ให้มีอารมณ์นะมีเหมือนเดิมแต่เรารู้แล้วมันมันเกิดดับมันเป็นมายาแล้วก็กลัวไหมกลัวก็กลัวไปสิแล้วมัน มันกลัวไปทั้งชีวิตไหมความกลัวนะ มันไม่เดี๋ยวปุ๊บโยมเห็น สักพักโยมก็ต้องไปคิดอย่างอื่นละ ต้องไปขับรถไหมหรือจะกลัวจิ้งจกไป <laughs> มันเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนหนึ่งสองสามเหมือนโยมเจ็บแผลโอ้เจ็บแผลสักพักมันเจ็บตลอดไหมไม่เจ็บบอกแต่มันก็ไปคิดพรุ่งนี้ทำอะไรดีสักพัก มันถีบเองเลยนะพรุ่งนี้ไปทำอะไรดีไอ้ความคิดนี้โผล่มาอีความคิดโผล่มาพรุ่งนี้กินอะไรดี มันก็ถีบมา สักพักมันก็ดันมาเจ็บแผลโอ้ยโอ้ยทั้งวันล่ะเราโดนผลักดันตลอดจริงๆใช่เราไหม ทั้งชีวิตเลยนะไม่ใช่เฉพาะชาตินี้นะมันเป็นอสงไขย ฉะนั้นน่ากลัวของสังสารวัฏอาจารย์บอกมันน่ากลัวมากถ้าคนเห็นภัยอาจารย์บอกอาจารย์สลบเห็นการเกิดการตายเนี่ยโหมัน มันจนเป็นคำว่า อรหันต์นิพพานหรืออะไรเนี่ยอาจารย์ไม่ได้ใช้เลยนะเพราะว่ามันไม่ มัน
แล้วแล้วอาจารย์
มัน มันหมดสิ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเราเห็นภัยตรงนี้แล้วมันมันจึงเห็นนิพพานเองแต่ถ้า ถ้าถ้าเราอยากจะนิพพาน อยากจะหลุดพ้นอยากนิพพานมันไม่หลุดพ้นมันยิ่งไม่หลุดมันยิ่งไม่หลุดพ้น
แล้วตอนพระอาจารย์สลบนี่จิตมันออกจากร่างไปไหม
มันเป็นภาพต่างๆมีทั้งหลายแบบทั้งเราเห็นเรานอนเห็นเราโอเยอะแยะมันเหมือนมาสอนธรรมะเลยอาจารย์เลยบอกว่าโอ้ถ้าเป็นคนธรรมดาหรือ ที่อาจารย์บอกเห็นโพธิสัตว์เห็นคนฆ่าตัวตายเราเคยเป็นมาหมดแล้วแหละ มันจึงเห็นว่าที่มันเกิดซ้ำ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 อ่ะมันมันมาจากไหนแล้วเราต้องไป เป็นสัญญาเป็นสัจจะที่เรายึดถือที่เราไม่อยากเกิดแล้วมันมาจากไหนอ่าฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์บอกว่าเนี่ยเราเห็นมาจน จนมันรู้หมดแล้วว่ามัน มันไม่ใช่เราจริงๆมันไม่ใช่เราจริงๆไม่ใช่ว่าคิดว่ามันไม่ใช่เรานะแต่เราเห็นมาจนหมดแล้ว มันไม่ใช่ว่าคิดไม่ใช่เราถ้าคิดว่าไม่ใช่เรานี่สะกดจิตตัวเองเหมือนเรานั่งเจอ เจอความทุกข์แล้วเราก็หลบ คิดว่าไม่ใช่เราก็เหมือนกิ่งปุ๊บเข้ามารวบเข้ามาอยู่ในเหมือนอย่าส่งจิตออกนอก เราก็มาเข้าในแต่ทั้งนอกและในก็คือใครก็ยังเป็นเราอยู่ดีแต่แล้วเราเห็นทั้งนอกและในมันคืออะไร คือความคิด มันคิดจะคิดนอกคิดใน มันคิดและ ฉะนั้นจะนอกหรือในสำคัญไหม ไม่สำคัญฉะนั้นห้ามได้ไหมอย่าส่งจิตออกนอก อาจารย์เลยบอกมันจะนอกหรือในถ้าเราเห็นมันแล้ว มันไม่จำเป็นว่าต้องไปนอกไปในไหม อ่ามันต้องไม่ต้องไม่ต้องไปหนีไปสู้ใครแหละเพราะแค่เห็นมันจริงๆว่าไอ้ตัวตนที่มันเห็นเราเห็นเป็นความคิดเนี่ยมันต้องมันก็อยู่ได้ไม่นานเพราะมันต้องสลายตัวมันเองแล้วอีกความคิดหนึ่งก็ต้องโผล่มา อันไม่มีวันจบสิ้นแต่เรารู้ว่าไอ้ที่ต่อมาเนี่ยมัน มันไม่ใช่เราแหละ <laughs> ยิ้มให้มันได้แล้วแล้วเราไม่ทุกข์ไปกับมัน ปัจจุบันเราจะรู้ทันทีทุกข์เราน้อยลงอันดับที่สองเรารู้แล้วเราเคยเจอแล้วว่าตอนตายมันเป็นยังไง เราคำว่าสิ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดอาจารย์เลยเห็นภาพเห็นสิ่งต่างๆว่า ว่า มันมันเราเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาแล้วเรารู้เรารู้แล้วว่าที่มันจะต้องเป็นยังไงแต่ถ้าคนไม่เคยเจอเลยมันเป็นแน่ความคิดอะไรโผล่มา อ่าระหว่างที่อาจารย์บอกว่า ถ้าเราไม่รู้จักทุกข์เราไม่รู้จักที่อาจารย์บอกเนี่ยไม่เคยเห็นสิ่งที่อาจารย์บอกมาเลยไปดูลมหายใจอย่างเดียวหรือทำอะไรก็ตามโยมว่าจะสิ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดไหม อืมเห็นไหมอ่าฉะนั้นนาทีทองตรงนี้อาจารย์เรียกว่านาทีทองว่าเข้ามาเห็นขณะมีชีวิตนี่เลย เออแล้วมันกล้าเผชิญกับทุกข์เจอกับสิ่งที่ดีที่ร้ายสิ่งที่เราไม่สบายใจแต่เรารู้ลึกๆข้างในนะมี ดอกบัวมีอาจารย์มีโยมไหมมันไม่มีแต่อันนี้คืออะไรคือกรรมเก่าคือพลังงานคือกระแสอย่าไปยึดชื่อนะอาจารย์ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ถ้าเราไม่ตั้งชื่อให้มันอืมแค่นั้นสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีนะอ่าฉะนั้นไม่ต้องไปเรียกชื่อให้มันซ้ำซ้อนมากมายไม่ต้องไปเรียกวิสังขารสังขารไปเรียกนู่นเรียกเรียกนี่ก็หลงมันดีไหม หลงไปอีก